เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ถ้าถามว่าคนกลุ่มใดมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมสูงที่สุดเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยพบว่าจะเป็นกลุ่มคนที่มียีนผิดปกติตัวหนึ่งอยู่ในร่างกาย เราเรียกยีนนี้ว่ายีน บี อาร์ ซี เอ ซึ่งยกตัวอย่างอย่างดาราฮอลลีวูดชื่อดังเช่นคุณแองเจลิน่าโจลี่เนี่ยเขาก็มียีนผิดปกตินี้อยู่ทำให้เขามีโอกาส มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้ ดังนั้นเขาเลยไปตัดเต้านมทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็งเต้านม ถามว่าบุคคลเสี่ยงรองๆลงมาจากการที่มียีนผิดปกติเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่เคยเป็นมะเร็งเต้านมอีกข้างหนึ่งก็จะมีโอกาสที่มะเร็งเต้านมเนี่ยจะสามารถกลับมาเป็นที่ข้างเดิมหรือว่าเป็นอีกข้างหนึ่งได้เนี่ยสิบเท่า เทียบกับคนปกติทั่วไปครับ
เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย นายแพทย์ฐาปนัสม์ ลิขิตมาศกุล ศัลยแพทย์เต้านม ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า